นะครับ อย่าแปลว่าหล่อนอยู่ในเตียงนะครับ เพราะถ้าแปลตามศัพท์ she แปลว่าหล่อน was แปลว่าเป็นอยู่คือ in แปลว่าใน bed แปลว่าเตียง หล่อนอยู่ในเตียงไม่ได้เข้าไปมุดใต้เตียงอะไรทั้งสิ้นนะครับ <laughs> แปลว่าหล่อนเข้านอนนะลูกนะ
โอเคครับ ได้ยินดังใช้ได้แล้วนะครับ เรียนกันต่อในหน้าที่ 82 นะครับ หนังสือ Smile 5 วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .5 ทั่วประเทศนะครับ ผมที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ นั่นก็คือคำสั่งข้อที่ 1 นะครับผมให้ put the dialogue ให้นำบทสนทนานะครับ in the correct order เรียงให้ถูกตามลำดับ 1 2 3 4 นะครับเขาเรียกว่า in the correct order นะครับภาษาอังกฤษ Then และแล้วให้ listen นะครับให้ฟัง and check แล้วก็ให้ตรวจสอบ ซึ่งคุณครูไม่ได้นำคลิปเสียงมาอ๋อนำมาด้วยนะครับ ดังนั้นเรามาฟังคลิปเสียงก่อนดีกว่านะครับนะ แล้วจะได้เรียงตามลำดับที่เราฟังคลิปเสียงไปเลยนะครับ
Students' Book Smile Activities. Exercise 1. Put the dialogue in the correct order, then listen and check.
What are you doing? I'm painting a picture. Do you like art? Yes, I do. How about you? Well, I don't like painting. I like taking photos. I'm going to take photos at our club tomorrow. I'm going to be at the club tomorrow too. I'll see you there.
โอเคนะครับผมคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับผม นั่นก็คือเรียงตามลำดับให้ตามภาพนี้แล้วนะครับนะ ประโยคนี้พูดขึ้นมาครั้งแรกนะครับ ประโยคนี้พูดเป็นครั้งที่สองดังนั้นคุณครูมาให้ดูข้างล่างนี้เลยนะครับ นักเรียนจะได้เห็นคำแปลด้วย What are you doing นะครับเป็น present continuous tense นะครับนะคุณครูจะอธิบายเร็วอย่างนี้เลยนะครับนะอธิบายลัดขั้นตอนไปอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าลูกๆที่ยังไม่เข้าใจเรื่อง tense นะครับนะก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะลูกนะ แล้วลูกจะเรียนภาษาอังกฤษได้เข้าใจดียิ่งขึ้นนะครับผม เหมือนที่คุณครูแนะนำตลอดนะครับนะเรียนภาษาอังกฤษนี่ถึงแม้จะอยู่ชั้นป .5 นะครับ ต้องไปศึกษาเรื่อง tense อย่างน้อย 6-7 tense นะครับที่ใช้บ่อยๆ present continuous tense นะ tense นะครับ ประธานบวก is am หรือ are นะครับ แล้วก็บวก verb ing นะครับ แปลว่ากำลังกระทำนะครับกำลังแปลว่ากำลังหน้าคำกริยานั้นๆนะครับนะ ดังนั้นประโยคนี้ก็แปลว่าคุณกำลังทำอะไรนะครับ เมื่อมี verb to be อยู่แล้ว verb to have อยู่แล้ว modal verb อยู่แล้ว verb to do ก็ไม่ต้องนำมาช่วยนะครับ เวลาตอบก็ตอบ tense เดิมนะครับ I am painting a picture นะครับ ฉันกำลังวาดภาพ หรือระบายสีภาพนะครับนะคำว่า paint เนี่ยแปลได้สองอย่างนะครับ ข้อที่ 3 นะครับผมไม่ใช่ข้อที่ 3 นะครับลำดับที่ 3 นะครับนะที่จะต้องเรียงในการสนทนา นั่นก็คือ do you like art นะครับเธอชอบศิลปะหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับเป็นประโยคคำถามหรือประโยคปฏิเสธต้องนำ verb to do มาช่วยแล้วนะครับ เพราะว่า like นะครับนะเป็นคำกริยา เป็นคำกริยานะครับ แล้วก็ไม่มี verb to be ไม่มี verb to have ไม่มี modal verb นะครับ ต้องเอา verb to do มาช่วย หรือจำสั้นๆว่ามีคำกริยาอยู่เมื่อตั้งเป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธให้เอา verb to do มาช่วย นี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับ เธอชอบวิชาศิลปะใช่หรือไม่นะครับ ตอบ yes I do ในคลิปเสียงนะครับนะ How about you แปลว่าแล้วเธอล่ะ ชอบวิชาศิลปะหรือเปล่า หรือชอบวิชาอื่น ความหมายนะครับนะคำว่า how about you ผู้สนทนาด้วยก็อุทานขึ้นมานะครับว่า well เป็นคำอุทานนะครับนะ I don't like painting ฉันไม่ชอบการวาดภาพนะครับ painting เนี่ยหรือการระบายสีภาพ I like taking photo แต่ฉันชอบถ่ายภาพนะครับ I am going to take photos at our club tomorrow. Be going to นะครับ แปลว่าจะ ฉันจะไป take photo นะครับ ไปถ่ายภาพที่นะครับชุมนุมของพวกเราในวันพรุ่งนี้นะครับ I am going to be at the club tomorrow too. Be going to ก็แปลว่าจะนะครับนะ ฉันจะ be แปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ ดังนั้นฉันจะไปอยู่นะครับนะ แต่ตามคำศัพท์ ฉันจะไปอยู่ที่ชุมนุมนะครับในวันพรุ่งนี้ too ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ I will see you there ฉันก็จะได้เจอคุณที่นั่นนะครับ นี่คือแปลกันทุกคำศัพท์เลยนะครับนะ บอกแล้วเรียนกับครูพินันนี่ครูจะแปลให้ทุกคำศัพท์เลย แต่จับมาเขียนให้เป็นประโยคอีกทีหนึ่งนะครับ ประโยคกับแปลทุกคำศัพท์อาจจะไม่เหมือนกันนะครับความหมาย โอเคครับไปต่อครับข้อที่ 2เขาบอกว่าให้ put the words นะครับ ให้นำคำศัพท์ in the order เรียงใหม่ให้ถูกต้องนะครับ Then และแล้วให้ listen and check แล้วก็ให้ฟัง ดังนั้นคุณครูนำมาเรียงให้แล้วก็มาฟังคลิปเสียง แล้วก็หลังจากคลิปเสียงจบก็จะได้ฟังคำแปลจากคุณครูกันเลยนะครับ
Students' Book, Smile Activities. Exercise 2. Put the words in the correct order, then listen and check.
Let's join the photography club.
I don't like taking photos.
What do you like doing?
I like painting.
You should join the art club.
That's a good idea.
โอเคนะครับผมคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับ นั่นก็คือนี่นะครับนะ มาเรียงเส้ใหม่เป็น Let's join นะครับ Let's join the นะครับ photography club แปลว่าเราไปร่วมชุมนุมการถ่ายภาพกันเถอะนะครับ A เป็นคนพูดขึ้นมาชวน B ก็เลยตอบว่า I นะครับมาเรียงสมัยนะครับ I don't like taking photo นะครับ ฉันไม่ชอบการถ่ายภาพเอาเสียเลยนะครับนะ A ก็เลยถามว่า what do you like doing นะครับ what do you like doing นะครับ แล้วเธอชอบทำอะไรล่ะ แปลว่าอย่างนั้นนะครับ B ก็เลยบอกว่า I like painting ฉันชอบวาดภาพหรือระบายสีภาพนะครับ ประมาณนั้น A ก็เลยบอกว่า you should join the art club นะครับ you นะครับ should join the นะครับ the art club ดังนั้นเธอควรที่จะไปร่วมกับชุมนุมศิลปะนะ B ก็เลยตอบว่า that's a good idea นั่นเป็นความคิดที่ดี โอเคไหมครับ เรียงให้สมัยแล้วก็แปลให้เรียบร้อยเลย คุณครูไปเร็วเลยนะครับ จบหน้า 82
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.